ซึ่งรู้สึกจะมีประมาณนะคะ500 ล้านคำถามที่ถามกันมาตั้งแต่ต้นนะ
อาชีพอิสระอื่นๆล่ะคะพี่ส้มโดนด้วยไหมคะ
ต้องดูค่ะว่า แล้วอาชีพอิสระของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับอีประมาณ10กว่าข้อตรงนั้นไหมถ้าเกิดเป็นอาชีพอิสระแล้วดันไปเกี่ยวข้องเช่นเป็นนายหน้าค่ะพี่ส้มเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์พอดีหนูเป็นแบบเป็นนายหน้าอิสระอะค่ะแบบนี้ก็โดนเหมือนกันค่ะแต่ต้องดูว่าอาชีพอิสระตรงนั้นของเราเป็นอาชีพอิสระตัวไหนแล้วมันเกี่ยวข้องกับอีที่10กว่าข้อที่พี่ส้มให้ตะกี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ทางนี้ทางนั้นนะคะถ้าเป็นอาชีพอิสระเนี่ยก่อนที่เราเนี่ยจะไปเขาเรียกว่าโฟกัสกับตรงที่ว่าธนาคารมันจะแบบว่า fix กับเราไหมเราต้องไปโฟกัสอะไรรู้ไหมคะอาชีพอิสระไปโฟกัส statement ที่เราเดินค่ะเพราะถ้าเป็นอาชีพอิสระแล้วคุณเดิน statement น้อยคุณจะถูกปฏิเสธตั้งแต่แรกตรงที่เขาไม่ได้ดูเลยว่าอาชีพอะไรแค่ดู statement ปุ๊บ reject เลยไม่ผ่านเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปโฟกัสที่ statement อันดับแรกเลยค่ะเลยค่ะ
เรื่องอาชีพอิสระเมื่อกี้พี่ส้มก็คือเขาทำอาชีพขายตรงกิฟฟารีนครับ
ขายตรง ไม่มีปัญหาค่ะอันนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าการขายตรงเนี่ยมันจะมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายที่สามารถนะคะใช้นะรายได้ที่มันมีการเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายตรงนั้นนะคะสามารถยื่นกู้แล้วเขาก็จะอิงตามนั้นเลยค่ะ
มีเรื่องสงสัยอยากถามครูส้มนะครับหนึ่งเท่าที่ฟังเหมือนครูส้มจะ renovate ก่อนยื่นกู้ธนาคารเหมือนหลังจะทำสัญญาจะซื้อจะขายก็
ค่ะ ค่ะ
renovate เลยอย่างนี้ถ้าเรากู้ไม่ผ่านเราก็
อ่าฮะ
renovate ฟรีหรือไม่ครับและเจ้าของเดิมเขาไม่มีปัญหาหรอครับ เพราะเรายังไม่ได้ซื้อ
ตอบคำถามข้อแรกก่อนดีกว่าไหม
เอาคำถามนี้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยว สองคำถามปุ๊บจำคำถามไม่ได้อีกนะคะเพราะว่าพี่ส้มความจำสั้นนะคะแต่ว่ารักพี่ส้มยาว <laughs> นะอ่ะตอบคำถามข้อที่1ก่อนนะคะก็คือปกติแล้วเนี่ยคำถามตะกี้ถูกต้องนะคะส่วนใหญ่พี่ส้มเนี่ยเวลาสมมติวางมัดจำจะซื้อจะขายแล้วพี่ส้มจะขอระยะเวลาในการปรับปรุง
อืม
renovate ถูกต้องไหมแต่ที่พี่ส้มทำแบบนี้ได้เพราะว่าพี่ส้มมีความรู้ทางด้านสินเชื่อพี่ส้มวิเคราะห์นะคะลูกค้าหรือวิเคราะห์ตัวเองตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าพี่ส้มกู้ได้ชัวร์ๆพี่ส้มถึงไปวางมัดจำค่ะดังนั้นใครที่คุณไม่ชัวร์ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันจะเป็นเหมือนกับที่น้องเขาถามตะกี้เลยว่าอ้าวแล้วถ้ากู้ไม่ผ่านมาเราไม่ renovate ไปฟรีหรอถูกต้องไหมคะดังนั้นถ้าคุณจะทำแบบนี้ได้คุณต้องวิเคราะห์แล้วชัวร์ว่าคุณกู้ผ่านค่ะคุณถึงจะไปทำ step นั้นสังเกตว่าเวลาพี่ส้มทำพี่ส้มจะทำนะคะตอนท้ายสุดมาไว้ตอนแรกก่อนเสมอเราต้องวิเคราะห์ตั้งแต่แรกว่าทรัพย์ที่เราซื้อเนี่ยมันต่ำกว่าราคาตลาดตั้งแต่แรกจริงไหมและเราต้องวิเคราะห์ตัวเราได้ว่าเรากู้ได้เท่านี้จริงไหมแล้วเราถึงจะไปทำสัญญามัดจำเป็น step สุดท้ายค่ะทุกคนเคลียร์ไหมคะดังนั้นใครที่คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณกู้ได้เท่าไหร่แล้วคุณไปวางมัดจำแล้วคุณก็ไป renovate อันนี้เสี่ยงแน่นอนค่ะการลงทุนโดยปราศจากความรู้และการวางแผนอันนั้นคือการเล่นกับความเสี่ยงแล้วมันมีโอกาสสูงมากที่คุณจะถูกยึดทั้งมัดจำแล้วก็เป็นไงคะเสียทั้งค่า renovate ค่ะขอคำถามที่2ค่ะตะกี้หน่อยสิ เดี๋ยวมีอันนึงเราต้องเคลียร์กับเจ้าของเดิมตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะถ้าเขาไม่ยอมให้เรา
โอเค อืม
renovate เราก็ไม่ซื้อไงคะดังนั้นเรา จะดีลกับคนที่เป็นไงคะสามารถที่จะยอมรับเงื่อนไขที่เราต้องการได้เท่านั้นค่ะข้อ2
เท่าที่ฟังครูส้มทำสัญญาจะซื้อจะขาย2ฉบับอ๋อ2ฉบับก็คือใช้จริงกับเพื่อกู้ธนาคารทีนี้เรากู้ได้ตามที่เราต้องการเจ้าของเขาจะไม่เอาสัญญาที่มีราคาแพงกว่ามาอ้างกับเราภายหลังหรอครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อีตัวที่เป็นสัญญาแพงกว่าเราไม่ได้ให้เจ้าของอยู่แล้วค่ะคือตัวเจ้าของเนี่ยก็คือจะถือสัญญาฉบับจริงไว้ค่ะแต่ตัวสัญญาที่เราทำอีกอันนึงที่เราส่งแบงค์เนี่ยอันเนี้ยเราไม่ได้ให้เจ้าของนะคะมันอยู่ที่เราค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของเขาก็จะเป็นไงคะไม่ได้มารู้ว่าราคาที่เราทำยื่นแบงค์เท่าไหร่ค่ะ
ปัจจุบันลงทุนในคอนโดครับมีคำถามอยากปรึกษาว่า1ปกติพี่นำเงินส่วนต่างจากค่าเช่าไปทำอะไรต่อครับโปะทรัพย์
สามคำถามเลย คำถามดี
หรือเก็บไว้ลงทุนต่ออ่ะข้อแรกก่อน
โอเคค่ะจริงๆเงินส่วนต่างจากค่าเช่ามันน้อยมากเลยอ่ะมันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะแต่พี่ส้มจะชอบเอาเงินส่วนต่างจากการกู้มากกว่าค่ะก็คือยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าพี่ส้มเนี่ยซื้อทรัพย์ได้ต่ำกว่าราคาตลาด 30% ถูกต้องไหมคะดังนั้นเอาง่ายๆสมมติว่าพี่ส้มไปซื้อทรัพย์ที่ราคาสัก3ล้านจะได้เห็นภาพนะ3ล้านแล้วพี่ส้มซื้อได้ต่ำกว่าราคาตลาด 30% ก็คือ 900,000 ดังนั้นสมมติว่าเวลาพี่ส้มกู้เนี่ยสมมติพี่ส้มดึงส่วนต่างออกไปได้ 900,000 นะคะอันนี้คือสมมุตินะบางคนตัวเลขแบบพี่ส้มคะจะมาเอาเป๊ะอะไรไม่มีเครื่องคิดเลขนะคะเอาแบบประมาณการไปก่อนนะสมมติว่าพี่ส้มดึงส่วนต่างมาได้ 900,000 พี่ส้มจะเอา 900,000 ตัวนี้ค่ะไปซื้อทรัพย์เพิ่มแล้วก็มาปล่อยเช่าเพิ่มค่ะอันนี้คือเทคนิคที่พี่ส้มเขาเรียก reinvest บางคนแบบจะกู้เกินไปทำไมอะส้มมันก็คือหนี้ก็ฉันไม่ได้แบบว่าเป็นไงคะไม่ได้เอาเงินมาถือไว้เฉยๆนี่คือได้เงินจากการที่เป็นไงคะเรากู้แล้วเรามา reinvest ในการซื้ออสังหาทรัพย์ชิ้นใหม่ค่ะเคลียร์ไหมแต่ถ้าค่าเช่าอ่ะมันน้อยอะค่ะพี่ส้มจะใช้เทคนิคก็คือสมมติว่าเราได้ส่วนต่างใช่ไหมคะเราก็อาจจะเอาส่วนต่างตัวนี้ค่ะไปลงทุนที่ผลตอบแทนมันสูงกว่าที่เรากู้มาสมมติ 3% ถึง 5% พี่อาจจะไปซื้อทองแล้วก็แบบว่ารอจังหวะขายได้สัก 10% 20% อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่การวางแผนค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วค่าเช่าอ่ะมันไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันจะได้เยอะจากตัวที่เป็น capital gain มากกว่าค่ะดูคำถามที่2สิ
ปกติพี่เลือกผ่อนทรัพย์ยาว30 ปีหรือรีบโปะให้หมดครับเพราะอะไรเหรอครับ
คนที่ถามดี คนที่ถามดี คนที่ถามดีจริงๆเนี่ยเหมาะกับการมาเป็นนักเรียนพี่ส้มมากๆเลยนะคะปกตินะพี่ส้มไม่โปะค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่ส้มใช้ other people money ค่ะก็คือใช้เงินคนอื่นลงทุนดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าพี่ส้มมีเงินนะคะพี่ส้มจะเอาเงินไปต่อเงินนะคะโดยการเอาไปซื้อทรัพย์อื่นมากกว่าที่จะมาโปะค่ะเพราะการโปะเนี่ยมันทำให้เรามีทรัพย์แค่ทรัพย์เดียวจินตนาการตามพี่นะสมมติว่าพี่ส้มซื้อทรัพย์มา1ทรัพย์คือราคา3ล้านสมมติพี่ส้มมีเงินอยู่1ล้านเนี่ยถ้าเลือกให้พี่ส้มเอาไปโปะกับพี่ส้มไปซื้อใหม่พี่ส้มซื้อใหม่นะคะเพราะเราจะกลายเป็นมี2ทรัพย์ทันทีเห็นปะแต่ถ้าพี่โปะพี่จะมีแค่ทรัพย์เดียวค่ะเคลียร์ไหมขอคำถามข้อต่อไป
ระหว่าง Refinance กับ Retention พี่ชอบแบบไหนครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ พี่ส้มชอบ refinance ค่ะเพราะว่าการ refinance เนี่ยมันชอบแข่งในเรื่องของดอกเบี้ยได้มากกว่านะคะแต่การ retention เป็นการขอลดดอกเบี้ยแล้วแบงค์เนี่ยส่วนใหญ่มันชอบมองเราเป็นของตายค่ะแบบมันไม่ไปหรอกนะอะไรเงี้ยมันก็จะลดให้เรานิดเดียวนะคะดังนั้นพี่ส้มนะคะพี่ส้มชอบ refinance มากกว่า retention ค่ะ
เกณฑ์ capacity ของแต่ละธนาคารเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ากันค่ะมันจะแบ่งเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะนี่แถมให้แล้วนะคะมันจะมีกลุ่มที่ให้ capacity สูงค่ะก็คือ 80% ให้รองลงมาก็คือ 65% นะคะแล้วส่วนใหญ่ก็จะให้ 50% และก็จะมีบางส่วนที่แบบว่า save ตัวเองสุดๆให้ประมาณ 40% ค่ะเพราะฉะนั้นมันจะมี 40 50 65 และ 80 ค่ะ
เด็กจบใหม่มีรายได้ต้องซื้อบ้านก่อนซื้อรถใช่ไหมคะ แล้วทำอย่างไรถึงจะผ่านคะ
จริงๆแล้วพี่ส้มอยากบอกแบบนี้ค่ะว่าไม่ว่าคุณจะซื้อบ้านหรือซื้อรถก่อนสิ่งที่คุณต้องคำนวณอันดับแรกคือควรจะต้องมีงบการเงินเป็นของตัวเองค่ะแล้วคุณต้องดูว่า cash flow ของคุณเป็นบวกที่พร้อมจะซื้อบ้านหรือซื้อรถหรือยังนะคะและทีเนี้ยสมมติว่า cash flow ของคุณเป็นบวกแล้วเนี่ยแนะนำแน่นอนค่ะว่าการซื้อรถกับการซื้อบ้านเนี่ยรถคือหนี้สินนะคะแต่บ้านคือทรัพย์สินค่ะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะซื้อบ้านก่อนซื้อรถเพราะรถมันซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะคุณซื้อรถไปก่อนแล้วแล้วคุณจะมาซื้อบ้านทีหลังมันยากมากๆแต่ถ้าคุณซื้อบ้านไปแล้วคุณจะไปซื้อรถเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะนะคะและนะคะจะทำอย่างไรถึงจะกู้ผ่านคะสมมติว่าจบใหม่คุณก็ต้องทำงานแล้วให้มันผ่านโปรไปก่อนค่ะอย่างน้อยเนี่ยผ่านโปรประมาณ6เดือนก็น่าจะยื่นกู้ได้แล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ทุกแบงค์นะบางแบงค์ต้องรอให้ทำงานครบ1ปีค่ะแต่ว่าบางธนาคารก็คือสามารถผ่านโปรก็กู้ได้แล้วค่ะ
ถ้ามีอาชีพหลักเครดิตเยอะ แต่มีเงินจากผู้เช่าบ้านโอนให้ทุกเดือน เขาคิดให้ไหมคะ
คำถามดีอีกแล้วนะคะเมื่อก่อนเนี่ยการรับค่าเช่าอะค่ะสามารถคิดเป็นรายได้ให้ทั้งหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้พิจารณาแบบนี้ค่ะดูหลังโฉนดค่ะว่าปลอดภาระไหมถ้าปลอดภาระเขาสามารถคิดเป็นรายได้ให้กับคุณได้ค่ะแต่ถ้าวันนี้มันยังติดหนี้ธนาคารอยู่ติดจำนองอยู่แบบนี้เขาจะไม่สามารถคิดเป็นรายได้ให้กับคุณได้ค่ะ
ตอนนี้พี่ยื่นกู้ธนาคารกรุงศรีแบงก์บอกให้คะแนน 80% แต่ธุรกิจพี่ดันเกี่ยวข้องกับโควิด มีวิธีแก้ไหมคะ แบงก์บอกขอเดิน statement เพิ่ม 3 เดือน
โอเคค่ะจริงๆถ้าไม่อยากเดิน statement เพิ่มลองเปลี่ยนธนาคารดูค่ะพี่แนะนำว่าถ้าเป็นธนาคารที่น่าจะง่ายสุดตอนนี้คือน่าจะเป็นธส.กับออมสินค่ะบอกตรงๆเลยว่านะคะตอนนี้แบงก์กรุงศรีเนี่ยเคี่ยวที่สุดในบรรดาแบงก์อื่นๆแล้วค่ะพูดง่ายๆตอนนี้เงินเดือนนะคะถ้าเงินเดือนต่ำกว่า 50,000 ไปแบงก์กรุงศรีแบงก์กรุงศรีไม่รับนะทุกคนป่ะดังนั้นเนี่ยตอนนี้วิธีการง่ายสุดของพี่นะคะคือเปลี่ยนธนาคารค่ะไม่ต้องไปรอ3เดือนแล้วไปอันนั้นนะคะเปลี่ยนธนาคารไปเลยค่ะแล้วไปดูว่าธนาคารที่มันสามารถปล่อยได้ง่ายกว่านี้นะคะส้มแนะนำไปธส.กับออมสินน่าจะอนุมัติได้ง่ายกว่าค่ะต่อไป
แล้วถ้าคนติดแบล็คลิสต์สามารถกลับมาทำธุรกรรมได้ไหมคะ แล้วมีอาชีพอิสระด้วย ขอบคุณค่ะ ต้องทำยังไงคะ
ได้สิคะโน้ตไปตัวโตๆเลยนะคะคุณอัมพรนะคะก็คือถ้าคุณติด blacklist นะคะวิธีการคือคุณต้องเคลียร์นะคะหนี้เดิมของคุณทั้งหมดก่อนพอคุณเคลียร์เสร็จปุ๊บนะคะมันมี2ทางเลือกค่ะก็คือทางเลือกแรกถ้าคุณสามารถโชว์แหล่งที่มาของเงินที่คุณเอาไปปิดได้ว่ามันเป็นเงินของคุณเองเป็นเงินออมเป็นเงินจากการขายทองเป็นเงินจากทรัพย์สินของคุณอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คุณสามารถยื่นกู้ได้ทันทีเลยที่ธนาคารธอส.แต่ถ้าเกิดคุณไปยืมแม่มาไปยืมแฟนมาไปยืมเพื่อนมาไม่มีแหล่งที่มาของรายได้ที่จะมาโชว์เขาคุณรอให้มันผ่านไป3เดือนค่ะแล้วคุณค่อยไปยื่นกู้ที่ธอส.ค่ะ
ซื้อดาวน์ผ่อนต่อต้องทำสัญญาแบบไหนคะถึงจะปลอดภัยเพราะอาชีพอยู่ข้อ 5คืออาชีพมีความเสี่ยง
อ๋อ ซื้อดาวผ่อนต่อจริงๆแล้วเนี่ยส้มแนะนำนะคะติดต่อทนายเลยค่ะแล้วให้ทนายเป็นคนทำสัญญามันจะรัดกุมที่สุดนะคะเขาจะรู้ว่ามันจะกันความเสี่ยงให้กับคุณแบบไหนได้บ้างค่ะเพราะการซื้อดาวผ่อนต่อเนี่ยคุณต้องระวังดีๆนะคะมันมีหลายครั้งที่แบบว่าเจ้าของนี่คือแบบว่าเอาไปรีไฟแนนซ์เอาเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นส้มแนะนำว่าติดต่อทนายและให้ทนายทำจะปลอดภัยกับคุณที่สุดค่ะ
เป็นนายหน้าปล่อยเช่าเดิน statement รายอาทิตย์ได้ไหมครับแล้วแบงก์มีหลักเกณฑ์การพิจารณาอาชีพนี้อย่างไรครับ
โอเคค่ะเดินสามารถเลือกเดินได้ค่ะจะเดินเป็นรายวันก็ได้เดินเป็นรายอาทิตย์ก็ได้2อาทิตย์ครั้งยังได้เลยนะคะหรือเดือนละครั้งก็ได้ค่ะแล้วแต่เราเนี่ยคือแบบว่าจัดการ statement ของเราเองอะค่ะคุณสามารถเลือกเดิน statement ได้จะเป็นรายอาทิตย์ราย2อาทิตย์หรือว่าจะเป็นเดือนละครั้งก็ได้นะคะส่วนการพิจารณานะคะส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นนายหน้าเนี่ยเขามักจะให้นะคะ capacity ของคุณอยู่ประมาณ 50% ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณไปยื่นภาษีอย่างเงี้ยนะคะว่ามีรายได้อยู่ประมาณเดือนละ 50,000 ต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะเฉลี่ยแล้วอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเอามาคิดเป็นรายได้ให้กับคุณแค่ 50% ก็คือ 25,000 แล้วค่อยเอา 25,000 มาคูณ capacity อีกรอบนึงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือประมาณ 50% ของรายได้ที่คุณยื่นเสียภาษีค่ะ
สมมุติรายได้ 30,000 แบ่งเป็นเงินเดือน 20,000 แล้วก็ค่าอื่นๆค่าโทรศัพท์ค่าเดินทางค่าที่พักค่าตำแหน่งรวมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
30,000 แบบนี้ธนาคารจะยึดรายได้ไหนในการกู้ครับพี่ส้ม
ช่วงนี้ง่ายๆเลยค่ะธนาคารยึดเงินเดือนค่ะรายได้อื่นๆเนี่ยแทบไม่คิดให้เลยนะคะแต่ถ้าไปธนาคารธอสเนี่ยอีพวกค่าเดินทางค่าตำแหน่งถ้าได้ต่อเนื่องติดกันทั้ง3เดือนเขาน่าจะยังคิดให้คุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นลองไปธนาคารธอสดูนะคะคุณอะไรเนี่ยกนกพรนะคะแต่ถ้าเป็นแบงค์ทั่วๆไปที่เป็นแบงค์พาณิชย์ส่วนใหญ่จะตัดออกหมดเลยนะคะ
เนื่องจากบ้านยังผ่อนแบงก์เดือนละ 10,000 ผ่อน 30 ปีในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ควรขายดีไหมคะเพื่อปลดภาระหนี้บ้านอยู่สุขุมวิท
ค่ะ
2 กรณีจะขายบ้านควรรีโนเวทก่อนไหมคะหรือขายตามสภาพ
โอเคค่ะตอบข้อ1ก่อนนะคะ
ข้อหนึ่งก่อน
ข้อ1เนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วค่ะว่าอย่าลืมว่าเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะไม่ใช่เศรษฐกิจช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะสถานการณ์ในช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ดีสำหรับคนซื้อค่ะแต่มันไม่ได้ดีสำหรับคนขายนะคะพูดง่ายๆคือถ้าคุณจะขายช่วงนี้คุณต้องยอมรับว่าราคาเนี่ยมันจะไม่ได้ได้ดั่งใจคุณนะคะสมมติคุณอยากจะขายสัก 2.5 ล้าน คุณประกาศไป 2.5 ล้านมันไม่มีใครมาซื้อราคานี้นะคะช่วงนี้เนี่ยมันหั่นราคากันเยอะมากค่ะคือขายต่ำกว่าราคาตลาดกันเยอะมากเลยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือคุณรับได้ไหมกับราคาที่คุณจะขายในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เพราะถ้าคุณขายแบบนี้คุณจะไปอยากได้ราคาสูงๆมันจะเป็นไปได้ยากนะคะอันที่2คือต้องมาดูว่าตอนนี้คุณสามารถผ่อนไหวไหมที่ 10,000 ถ้าคุณยังสามารถผ่อนไหวที่ 10,000 ส้มแนะนำว่าผ่อนไปก่อนเพราะถ้าคุณขายช่วงนี้ราคาคุณจะนะคะอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมดังนั้นถ้าผ่อนไหวเราก็คือรอให้มันผ่านช่วงวิกฤตของเศรษฐกิจตอนนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยไปขายตอนที่มันเข้ามาสถานการณ์ปกติแล้วนะคะแต่ถ้าแบบว่าโห พี่ส้มคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ 10,000 ก็ไม่ไหวแบบนี้คือควรตัดดีกว่าค่ะนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นหนี้เสียของคุณไปอีกนะคะแล้วเผลอๆคือเขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะแบบว่านอกจากจะขาดทุนเขาเรียกว่าคัดลอสอ่ะมันอาจจะขาดทุนหนักกว่านี้ถ้าแบงก์มันยึดแล้วไปขายทอดตลาดนะคะแล้วคำถามที่2คือแน่นอนว่าเวลาเราขายบ้านนะคะถ้าขายตามสภาพราคามันจะได้น้อยกว่าตอน renovate อยู่แล้วนะคะแต่การ renovate มันเป็นการเพิ่มต้นทุนในการอะไรคะในการที่เราจะต้อง renovate ปรับปรุงถูกต้องไหมคุณก็ต้องมาชั่งใจว่าคุณพร้อมที่จะจ่ายเงินเพิ่มตรงก้อนนี้ไหมแล้วมันเป็นการจ่ายที่คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะขายได้หรือเปล่าด้วยนะคะดังนั้นอันเนี้ยคุณต้องเอาไปตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองอีกทีหนึ่งว่าคุณจะเอาเป็นเวไหนถ้าคุณแบบว่าไม่อยากเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่ส้มตัดขายตามสภาพค่ะนะคะ
เรียนถามครับคุณส้มเคสปัจจุบันนะตอนนี้ผมต้องการซื้อบ้าน2หลังหลังละ 2.5 ล้านโดยยื่นกู้ธนาคารพร้อมกันสามารถทำได้ไหมครับผมมีอาชีพอิสระขับรถส่งนักท่องเที่ยวต่างชาติรายได้เดือนละ
ค่ะ
100,000 ผ่อนมีภาระผ่อน 23,000 แค่นั้นครับแชร์ไปแล้ว10กลุ่ม
โอ้โหไม่ตอบไม่ได้เลยนะคะเนี่ยเขาแบบว่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเขาบอกว่าแชร์ไปแล้ว10 กลุ่มนะพี่ส้มไม่ตอบเนี่ยผมจะไปไล่ลบแชร์ทั้งหมดนะไม่ใช่นะเอาอย่างนี้ก่อนค่ะตอนนี้เนี่ยอาชีพของพี่เนี่ยนะเป็นอาชีพที่เป็นไงคะเป็นอาชีพเสี่ยงเลยนะคะเพราะว่ารับส่งนักท่องเที่ยวแล้วคำถามที่ส้มจะถามกลับพี่ไปก็คือตอนนี้พี่ยังมีรายได้ 100,000 บาทอยู่เป็นปกติไหมคือเขาเรียกว่าอะไรนะก่อนที่เราเนี่ยจะลงทุนหรือเราจะอะไรก็แล้วแต่อะค่ะเราต้องดูสถานะทางการเงินและเศรษฐกิจของเราเป็นหลักนะคะอย่างเช่นของส้มตอนนี้คือจริงๆอสังหาคนอื่นอาจจะดาวลงถูกไหมแต่ของส้มเนี่ยทำไมบางคนถามเฮ้ยส้มทำไมฉันเห็นแกซื้อเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆแกไม่กลัวเหรอวะก็ส้มยังขายได้เรื่อยๆไงคะทุกคนเหมือนที่ส้มเคยบอกอะเศรษฐกิจมันมี2แบบถูกต้องไหมมีเศรษฐกิจของตัวเองกับเศรษฐกิจของประเทศคือถ้าคุณเนี่ยบริหารจัดการเศรษฐกิจของตัวคุณเองได้ดีแล้วเนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องสนใจเศรษฐกิจของประเทศเลยอะค่ะแต่บางคนคือเศรษฐกิจของตัวเองเขาบริหารได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะถูกอิงตามเศรษฐกิจของประเทศเลยดังนั้นคุณก็ต้องเป็นไงคะคุณก็ต้องรัดเข็มขัดคุณก็ต้องรัดกุมคุณก็ต้อง save ตัวเองแต่อย่างของพี่เขาเนี่ยคือตอนนี้ก็ต้องกลับมาถามพี่ฮิมเหรอคะพี่ฮิมว่าพี่ได้รับผลกระทบไหมถ้าพี่ยังได้เดือนละแสนเหมือนเดิมเนี่ยส้มคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่แบงก์อาจจะมีปัญหากับพี่แน่นอนเพราะว่าแบงก์จะมองว่าอาชีพพี่เป็นอาชีพที่ได้รับผลกระทบนะคะและที่สำคัญเนี่ยพี่ก็ต้องมาเช็คตัวเองโดยเฉพาะเป็นอาชีพอิสระ1 statement พี่เดินดีไหม2พี่มีการเสียภาษีรายได้ไหมเพราะอาชีพอิสระตอนนี้ถ้าไม่มีการเสียภาษีกู้แบงก์ยากมากนะคะทุกคนคุณต้องสามารถนะคะแสดงแหล่งที่มาของรายได้และยืนยันแหล่งที่มาของรายได้ด้วยการเสียภาษีค่ะเขาถึงจะยอมรับว่าคุณมีรายได้แบบนั้นจริงๆอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยพี่ฮิมต้องกลับมาถามตัวเองว่าตอนนี้ความสามารถตัวเองเนี่ยสามารถนะคะที่จะสร้างรายได้ได้เดือนละแสนเหมือนเดิมไหมในช่วงนี้นะคะอันที่2คือมีภาระผ่อนรถแล้วเดือนละ 23,000ถูกต้องไหมคะกู้ซื้อบ้าน
คือ
2 ล้าน 5 2 หลัง
กู้ซื้อพร้อมกันทีละสองหลังได้ไหม
5 ล้าน 5 ล้านจริงๆมันต้องดูอายุอีกต่างหากด้วยนะสมมติส้มตีง่ายๆว่าพี่อายุน้อยแล้วกันนะคะกู้ได้เต็ม30 ปี5 ล้านสมมติผ่อนล้านละ 6,000 5 6 30 30,000เท่ากับบ้าน2หลังพี่เนี่ยพี่ต้องผ่อนเดือนละ 30,000 บวกกับรถอีก 23,500 ก็ประมาณตีสักเกือบ 50% capacity ยังได้อยู่ค่ะแต่อันนี้ต้องเป็นช่วงปกตินะหมายถึงว่าเป็นช่วงที่มันไม่ได้เกิดเขาเรียกว่ามีการควบคุมเนาะด้วยกฎเกณฑ์หลายๆอย่างแต่ช่วงนี้ส้มคิดว่าพี่หิมน่าจะยากนิดนึงนะเพราะว่าอาชีพพี่เนี่ยตรงเป๊ะเลยนะคะกับอีข้อกำหนดที่แบงค์เขากำหนดมาว่าถ้าเป็นกลุ่มนี้ตอนนี้ต้องชะลอสินเชื่อไปก่อนแต่ถ้าพี่ฮิมสามารถรักษาระดับตัวเองแบบนี้ได้อะค่ะพี่สามารถกู้ได้ในอนาคตแน่นอน2หลังนี้นะคะอันนี้ชัวร์ค่ะแต่ช่วงนี้อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะคิดรายได้พี่อาจจะตัดไปเลย 50% เหลือ 50,000 พอ 50,000 คูณ capacity เหลือแค่ 25,000 เจอรถคันเดียวของพี่ไปพี่ก็กู้เพิ่มไม่ได้แล้วนะคะพี่ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะรออีกนิดนึงนะคะแล้วก็มาตามเก็บความรู้จากเพจส้มไปเรื่อยๆค่ะต่อไปค่ะ
จะซื้อหลังแรกเจอบ้านที่โฉนดโดนเจ้าหนี้ยึดไปแล้วเอามาขายถูกพร้อมกับยังมีเจ้าของบ้านเดิมอาศัยอยู่มือใหม่ควรซื้อดีไหมถ้าซื้อควรดูหรือทำสัญญาผูกมัดข้อไหนบ้างครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวส้มให้ขี่แผงพี่ไปนะคะพี่อะไรเนี่ยอำนาจเนาะพี่อำนาจคะถ้าพี่ซื้อทรัพย์ที่แบบถูกเจ้าหนี้ยึดมาพี่ต้องให้เจ้าหนี้ที่ยึดมาแล้วเนี่ยค่ะไปเคลียร์กับเจ้าของเก่าเนี่ยให้เขาออกไปก่อนซึ่งการเคลียร์เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าอะให้ค่าเสียเวลาในการย้ายของนู่นนี่นั่นคือพูดง่ายๆคือพี่ต้องไปตกลงกับคนที่ไปยึดของเขามาค่ะว่าคุณเคลียร์คนที่อยู่ในบ้านคนเก่าออกไปให้เราก่อนได้ไหมถ้าโอเคเราถึงจะทำสัญญาจะซื้อจะขายนะคะพี่ถ้าไม่โอเคพี่ห้ามทำสัญญาจะซื้อจะขายเพราะพี่จะต้องไปฟ้องขับไล่เองโอเคไหมคะไปคุยกับคนที่เขายึดมาแล้วบอกว่าเคลียร์เจ้าของเก่าให้เราก่อนที่เราจะทำสัญญาซื้อขายค่ะ
ขอถาม2คำถามค่ะ1ถ้าผ่อนรถแล้วชำระไม่ตรงจนถึงขั้นถูก้ฟ้องและแก้ไขประวัติยังไงให้กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ โอ ข้อหนึ่งก่อนอันนี้เรียกติดบูโรเลยนะคะแล้วก็ถึงขั้นฟ้องร้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือเราจะต้องเคลียร์หนี้เดิมให้หมดก่อนค่ะซึ่งอาจจะต้องแบบว่าไปคุยกับเขาในเรื่องของการเคลียร์หนี้แบบว่าผ่อนแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คือให้เขาเนี่ยเปลี่ยนสถานะจากที่ถูกฟ้องอะค่ะให้ไปกลับมาเป็นปกติก่อนนะคะแล้วก็ต้องเดินให้มันเป็นปกติอะค่ะอย่างน้อยอย่างเงี้ยต้องเป็น 2-3 ปีเลยนะคะเพราะมันจะโชว์อยู่ในบูโรเลยค่ะอันนี้แก้ยากมากหรือถ้าทำแบบนี้ได้เสร็จปุ๊บอาจจะไปกู้ที่ธส.อย่างที่ส้มบอกอะค่ะก็คือรอ3เดือนให้มันเป็นกลับมาเป็นปกติก่อนแล้วถึงจะกู้ได้นะคะแต่ถ้าแบงก์อื่นเนี่ยรับรองเลยว่าเขาเซโนอย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะคะถึงขั้นฟ้องเนี่ยก็คือธนาคารเนี่ยค่อนข้างที่จะนะคะถือว่าเป็นแบบเคสซีเรียสเลยค่ะแต่ถ้าเป็นธส.ยังทำได้นะคะคุณแม่สุขต่อไปข้อ2เนาะ
ถ้าเป็นแฟนกันมีชื่อผ่อนบ้านร่วมกันแล้วคนใดคนหนึ่งมีคดีฟ้องเรื่องรถจะถอนชื่ออีกฝ่ายออกจากการผ่อนบ้านได้ไหมถ้า บ้านยังไม่หมดสัญญา
ได้ค่ะ แต่แนะนำว่าเป็นการรีไฟแนนซ์ไปนะคะ แล้วรีไฟแนนซ์ไปแค่คนเดียวค่ะ ซึ่งอันเนี้ยส้มเคยทำให้กับลูกค้าส้มมาแล้วนะคะ คือกู้ร่วมกัน ทีเนี้ยพอกู้ร่วมกันเสร็จปุ๊บเนาะเป็นพี่กับน้อง แต่พี่เนี่ยอยากจะไปกู้ซื้อของตัวเอง แล้วมันติด LTV กู้ซื้อบ้านหลังที่2ไงคะ ถ้าไม่เกิดไม่เอาชื่อออกก่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องเป็นบ้านหลังที่2 มันก็จะได้แค่ 80% ส้มใช้เทคนิคคือการรีไฟแนนซ์ค่ะ แล้วรีไฟแนนซ์ไปแค่ชื่อคนเดียว อีกคนนึงก็หลุดออกมา แล้วอีกคนนึงหลุดออกมาเสร็จปุ๊บก็สามารถไปซื้อของตัวเองได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ทำได้เช่นเดียวกัน โดยการรีไฟแนนซ์แล้วก็รีไปแค่ชื่อคนเดียวที่เราจะเอาไว้ค่ะ แต่ว่ารายได้ของเขาก็ต้องถึงเกณฑ์ด้วยนะคะ ในการที่จะรีไฟแนนซ์ไปแค่คนเดียว
พนักงานขายโครงการบ้านจัดสรรเงินเดือน 30,000 จะคิด capacity ให้เท่าไหร่คะ เข้าข่ายธุรกิจมีความเสี่ยงใช่ไหมคะ
เข้าข่ายเลย ก็ค่อนข้างเข้าข่ายนิดนึงอยู่นะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็คือหมายถึงว่าคือทุกอย่างมันมีข้อยกเว้นอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่านะคะโครงการบ้านจัดสรรของเราเนี่ยส่งงบที่มีกำไรนะคะ แล้วเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือไม่ได้ติดแบ็คลิสต์ไม่ได้ติดอะไรนะคะ เราก็น่าจะมีสิทธิ์ คือพวกนี้พี่ส้มไม่อยากให้ทุกคนมองเป็นแบบนี้นะว่าอุ้ยเป็นอาชีพเสี่ยงงั้นเราก็กู้ไม่ได้สิ ไม่ลองไม่รู้อะค่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหมไม่ลองไม่รู้นะคะ แต่เรารู้แต่ว่าโอเค คือธุรกิจเราตอนนี้มันเป็นธุรกิจเสี่ยงละ แต่เราไม่ลองยื่นและเราก็ตีต่างว่ามันคงไม่ปล่อยเราหรอก อย่าให้เป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ลองไม่รู้ต้องลองอย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคิดแบบนี้เนาะเงินเดือน 30,000 นะคะ คิด capacity ให้เท่าไหร่ แล้วแต่แบงค์ค่ะ คุณสามารถเลือกได้เลย 4 กลุ่มอย่างที่พี่ส้มบอก 80% นะคะ 65% 50% หรือ 40% ก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะกู้ซื้อบ้านในเรทราคาเท่าไหร่ แล้วคุณก็ไปแมทช์เอาว่าคุณอยากจะกู้แบงค์ไหนนะคะ
ต้องถามคำถามอะไรบ้างกับผู้ขายทรัพย์ นอกจากถามราคาแล้ว
ค่ะ
ต้องถามคำถามอื่นๆที่ควรรู้อีกไหมครับ
ราคาประเมินค่ะ ราคาประเมินได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ค่าเช่าได้เท่าไหร่นี่นะคะ ควรถามเขาด้วยนะคะ แล้วก็ค่าโอนใครออกนี่นะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยจะถามก็ได้ไม่ถามก็ได้นะคะ แต่หลักๆควรจะค่าโอนใครออกนะคะ ราคาประเมินเก่าได้เท่าไหร่ ปล่อยเช่าได้เท่าไหร่คะอย่างเงี้ย และถามคำถามเด็ดๆค่ะ ลดได้เต็มที่เท่าไหร่เนี่ยค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็ต่อลงไปนะคะ เหมือนกับอะไรนะไลฟ์วันไหนนะที่แบบสอนต่อราคาค่ะ เอาเทคนิคนั้นไปใช้ได้เลยนะคะ
ติดภาระค้ำประกันกู้ไม่ผ่านมีวิธีแก้ยังไงคะ
ติดภาระค้ำประกันหมายถึงยังไงคะหมายถึงไปค้ำคนอื่นแล้วมันเป็นประวัติเหรออันนี้คำถามที่ไม่แน่ใจว่าเขาค้ำประกันแบบไหนนะคะติดภาระค้ำประกันกู้ไม่ผ่านวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะคือหมายถึงไปค้ำเขาแล้วเขาแบบว่าไม่ผ่อนชำระอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นการติดภาระค้ำประกันแบบนี้คือถ้าแบงค์ที่คุณไปค้ำประกันเขาอ่ะอันนั้นอ่ะมันไม่ได้อยู่แล้วนะคะลองย้ายแบงค์ดูไปแบงค์อื่นดูค่ะน่าจะพอได้ต้องลองเนาะไม่ลองไม่รู้นะคะคือเทคนิคพี่ส้มง่ายๆเลยค่ะไม่ลองไม่รู้แล้วพี่ส้มนะถ้าสมมติที่นี่ไม่ได้นะพี่ส้มไม่เคยยอมแพ้นะคะแบงค์นี้ไม่ได้หรอย้ายแบงค์ก็ได้วะแบงค์นี้ไม่ได้อีกโอ้ยไปเอาแบงค์นู้นดีกว่านะคะอย่ายอมแพ้นะคะเพราะว่าเป็นไงคะ คือถ้าคุณนะไม่ยอมแพ้สักวันหนึ่งคุณจะกลับมาเป็นผู้ชนะได้เสมอนะคะ
คำถามข้อสุดท้ายคำว่าราคาตลาดกับราคาประเมินความเหมือนกันไหมครับความหมายเหมือนกันไหมครับ
ค่ะ ถ้าเป็นราคาประเมินธนาคารกับราคาตลาด2ตัวนี้คือตัวเดียวกันค่ะเพราะว่าเวลาที่เขาดูเนี่ยเขาก็จะดูนะคะราคาประเมินจากราคาตลาดนั่นแหละนะคะดังนั้น2ตัวนี้ก็คือความหมายเหมือนกันค่ะแต่ถ้าเป็นราคาประเมินที่ที่ดินอันนี้จะเป็นราคาที่ที่ดินเขาเป็นคนคิดซึ่งราคามันจะต่ำกว่าราคาตลาดและราคาประเมินนะคะส่วนใหญ่มันจะมีบางที่ที่แบบใกล้ๆกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วร้อยละประมาณ 95% ราคาประเมินที่ดินจะต่ำกว่าราคาตลาดเสมอนะคะวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรจะฝากค่ะอยากจะฝากแค่ว่านะคะอย่ายอมแพ้ค่ะทุกคนนะคะคือเราไม่ใช่ลิงนะคะให้ลิงไปถือลูกท้อคนเดียวนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องห้ามยอมแพ้ค่ะโดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้ถ้าคุณยอมแพ้นะคะคุณจะถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงส้มอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะคือสู้ต่อไปค่ะทุกคนนะคะและก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งที่ทุกคนตั้งใจนะคะจะทำก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะก็สวัสดีค่ะไปแล้วนะคะ